ครับผมสวัสดีครับ ร้าน SK Electric Center นะครับ ร้านเราก็เปิดมาได้สัก ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับผมตั้งแต่สมัยคุณพ่อแล้วผมก็เป็นรุ่นที่สอง ตอนนี้ก็มีพี่สาวกับน้องชายเปิดอีกสองร้าน ออยู่ที่เทพรักษ์ร้านหนึ่งอยู่ที่ลาดกระบังอีกร้านหนึ่ง นะครับผมก็ตั้งแต่สมัยก่อนนู้นเราก็จำหน่ายพวกประเภท ของใช้สอย พวกพัดลมพวก เตารีดอะไรอย่างเงี้ยจนมาถึงรุ่นผมผมก็คิดว่ารูปแบบการค้ามันเปลี่ยน ก็เลยเน้นไปขายทางพวกอุปกรณ์ fitting หรือ lighting ที่ใช้กับพวกบ้านอยู่อาศัยมากกว่าผมจะไม่ใช้พวก consumer use ตรงนั้นแล้วอะไรอย่างนี้ก็เปลี่ยนรูปแบบมาอย่างนี้ครับผมร้านเราเนี่ยขายทั้งปลีกทั้งส่งนะครับผม มีลูกค้า walk in เข้ามาหน้าร้านส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเราค้าส่งก็ขายให้กับพวกกลุ่มของโรงงาน กลุ่มของผู้รับเหมา แล้วก็พวก Office Building ที่เข้าไป maintenance ต่างๆอะไรพวกนี้ครับผม แบรนด์สินค้า LAMPTAN เนี่ยรู้จักนานมากแล้วครับผมตั้งแต่ LAMPTAN เพิ่งออกผลิตภัณฑ์ Setronic LAMPTAN แรกๆเลยพอเราเราเราเห็นสินค้าเราก็ให้เซลล์มานำเสนอแล้วก็เริ่มขายเริ่มติดต่อกับ LAMPTAN มาเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนเลยแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ย ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้งประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาถามว่ามีสินค้า LAMPTAN ไหมรุ่นนี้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 แล้วเราก็นำเสนอแต่ถ้าเกิดลูกค้าที่ยังไม่ได้ตัดสินใจหรือไม่มีอะไรเนี่ยลูกลูกน้องที่หน้าร้านเขาก็จะแนะนำได้ว่าถ้าเกิดสินค้า LAMPTAN มีตัวนี้ซึ่งใช้งานตรงที่ความความต้องการของคุณเนี่ยโอเคไหมอะไรอย่างนี้ สาเหตุหลักที่เราเลือก LAMPTAN เข้ามาจำหน่ายเพราะว่าสินค้า LAMPTAN น่ะ มีมีความน่าเชื่อถือในแบรนด์ของเขาเองคุณภาพของสินค้าซึ่งหลังจากที่เราสัมผัสและขายกันมาก็เป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพราคาโอเคยุติธรรมราคาไม่สูงลูกค้าจับต้องได้ ครับผมสินค้า LAMPTAN ที่ขายดีน่าจะเป็นตัว Super Slim ปัจจุบันเนี่ย มันไปทาง แอล อี ดี หมดแล้วลูกค้าส่วนใหญ่เข้ามา walk in ถ้าไม่รู้จักหรือรู้จักเขาก็จะเลือกเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยลองลงมาก็จะเป็นพวกของเอ่อ Eco Eco พวก Eco Slim Eco Set ที ไฟว์ ส่วนไอ้ตัว Setronic เนี่ยก็น้อยลงไปตามส่วนครับผมแล้วก็จะมีขายดีๆอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวที่เป็น Set แอล อี ดี ที แปด LAMPTAN มีดีมีทั้งขั้วขาวขั้วเขียวขายดีมากของตัวนี้ครับผม LAMPTAN เนี่ย ดูแลลูกค้าพวกเราเป็นอย่างดี เซลล์หรืออะไรที่เข้ามาติดต่อ สุภาพเรียบร้อยแล้วก็แก้ไขปัญหาให้เราได้ทั้งหมด เรื่องเรื่องบริการหลังการขายของ LAMPTAN เนี่ยผมผมถือว่าให้ A เต็มเลยนะไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่มีการเสียเปลี่ยน LAMPTAN ทำให้ค่อนข้างรวดเร็ว การส่งสินค้าทำได้เร็วแล้วก็ถูกต้องตามที่เราออเดอร์ซึ่งบางครั้งผมก็เคยเกิดปัญหาว่าใช้เคสของการใช้สินค้าด่วนๆด่วนจีเลยทางพนักงานขายเองเขาก็บริการให้ผมตรงนี้ได้ ซึ่งผมประทับใจตรงนี้ครับผม
สามารถติดตามข่าวสารและสินค้า LAMPTAN ได้ที่ Facebook LAMPTAN Lighting หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท LAMPTAN ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ขอบคุณค่ะ